สามดอกงามๆครับผม สองดอกเนาะ
จ้ะ ตัวนี้บานเนาะ
ครับ สิเต็มตาแล้วครับพี่น้อง กอแดงครับผม
กอแดงแกงหวานเนาะ
แม่นครับผม
อุ้ยหัก
ดอกงามๆเลยครับ
หักปุปุเลย โอ้ย
แกงหวานแกงแสบด้วยครับ
ดอกอ้อย แดงดีเก็บมวนเนาะ
ว้าดอกนั้นงามเนาะ
อุ้ย
มาเบิ่งแหน่สาวนะ
พูด
เบิ่งงามเลยเนาะ
แดงแดงงามแห้งเดี๋ยวปกไว้ก่อน ปกไว้ เอาเอาดอกนี้เอาดอกนี้ อุ้ยพูนอ่ะ มีแต่อุ้ยกับอุ้ยเอ้า หมู่บ้านเก็บเห็ดผึ่งแดงมื้อนี้มาเก็บเห็ดแดงกอกับเห็ดองค์นกเนาะ
ครับผม
จ้ะ คมเดียวเด้อจ้ะนี่ได้ต้องหลายดอกเนาะ
ครับ
อืมต้องดอกง่ายดอกหน่อยเนาะ
ครับ
อยู่นำกัน อืมหลายดอกตัวนี้
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป่านาอา เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า มื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดมาทั้งไม้ป่าบ้านหนองมิกจ้า ตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า มาในเช้าของวันที่แปดพฤษภาคมจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า ไปลุ้นไปชมเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้สาวนางสิโศกสิมันเฮ็ดหยังแน่เนาะ
แม่นครับผม
เพราะว่าไปแต่ทางป่าบ้านสังหอมจ้ะป่าบ้านหนองมิกสาวนางเพิ่งมาเนาะ
แม่นครับผม
ไปลุ้นไปชมกันจ้าว่าสิโศกสิมันเฮ็ดหยังแน่มีเฮ็ดหยังเกิดให้เก็บแน่เนาะ
แม่นครับผม
ไปกันเลยจ้า
ไปนะผม ดอกหนึ่งครับผม
เห็ดองนกเนาะ
ครับ สามดอกครับผม
เห็ดองนกจ้ะ มื้อนี้สาวนางบ่ได้ขึ้นภูขึ้นเขาเด้อจ้ะเมื่อยเนาะ
แม่นครับผมหาแถวบ้านเนาะ
จ้ะมื้อนี้มาทางป่าบ้านน้องมิกจ้ะ หาแถวบ้าน ขึ้นภูหลายมื้อเมื่อย <laughs> เมื่อยขี่รถเนาะ
ครับ
ดอกหนึ่งจ้ะ เห็ด
สองดอกครับ
ดอกงามๆเนาะ
ครับ
แกงแสบแกงหวานบ่แพ้กันเด้อจ้ะกับเห็ดแดงกอนี่เนาะ อุ้ยหักขาโปะๆเลยเนาะ
ดอกแข็งเนาะ
จ้ะ
ดอกหนึ่งครับผม
ดอกงามๆเนาะ
ครับ
พี่พี่ สองดอก ไม่ต้องพูดจ้ะ
แพ็คคูเนาะ
จ้ะ อุ้ยเด็กตัวนี้
หมู่หนึ่งครับผม
ถึงนึงเนาะ ตอนนี้ก็เดินทางเสาเมิดจ้ะ ดอกงามเนาะ
ครับ
ปกไว้คือเก่าเด้อจ้ะ สูงงามเนาะ
ครับ ไก่แกงเราครับผม แมงกะเลงหอมเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้ดอกงามไหม
ดอกใหญ่
ครับ ดอกน้อยเนาะ
จ้ะ อืมดอกน้อยปกไว้ สองสามพูด หลายอยู่เนาะ
ครับ
พอโฮมหนึ่งจ้ะ เดินทางมาพอโฮมหนึ่ง
ใส่ถั่ว
ปะบ่
เดี๋ยวมานี่เอา
มุดแดงมุดแดง ยิ่งเปิดยิ่งเห็นเนาะ
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นอยู่ใต้ใบตองจ้ะ คันบ่เปิดบ่เห็นเด้อจ้ะนี่ เห็ดองค์นก แกงหวานจ้ะ หักปุปุเลย อู้สองดอกงามๆเนาะ
ครับ
อู้ กวาดใบใหม่มาถมผัด
<laughs> พอเนาะ
<coughs> พอ กวาดใบใหม่มาโปกเพิ่นผัดพอเนาะ โอ้ยดอกงามๆเลยจ้ะ มามือแหลกเนาะจังปลาน้องมิกบ่ฮู้ว่าสิมีเฮ็ดหยังเกิดจ้ะ อื้อ เพิ่นหลบ <laughs> หลุมตาตอนใดเนาะ ดอกกำลังงามเลยเนาะ
ครับ
เอามาลุ้นมาตามเบิ่งจ้ะว่ามื้อนี้สาวนางมาทางไม้ปลาน้องมิกว่าสิโศกสิหมานเฮ็ดหยังแหน่จ้ะ ไปแต่ทางป่าบ้านสงหอมเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
เพิ่งมาป่าน้องมิกจ้ะ เดินทางกะเมื่อย ทางกะค่อนข้างกะบ่ดีปานใดเนาะ
ครับ
อู้ยขายาวๆเลย พูด จ้ะตอนนี้ก็เข้าห่ม เดียวจ้ะ พอห่มหนึ่งเนาะ
ครับ
สิเป็นเห็ดองค์นกจ้ะตอนนี้ก็ได้หลายแน่เลยจ้ะ
สามดอกงามๆเลยครับ
ที่แกงแสบเนาะ อยู่แต่ใบตองเนาะ
แม่นครับผม
สองดอก สองจุ่ม หน่อยๆผู้ที่แกงแสบจ้ะ
ครับ
ปาด อุ้ย งามๆเลยเนาะบ่าวเนาะ
ครับ
เก็บเปล่าแน่เด้อจ้ะ เพราะว่ามีไฟกระเจ้ามาเนาะ เก็บบ่เบิด
ดอกหนึ่งครับผม
สอง
ครับผม
ดอกงามเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็สิแจ้งเลยจ้ะ
ยังหน่อยอยู่เนาะ
จ้ะ สำนี้และแกงเสีย อันใหญ่กว่านี้ก็ บ่แซ่บ แซ่บอยู่ก็ สู้ดอกหน่อยบ่ได้จ้ะเพราะว่าเห็ดนี่เห็ดแดงห่มย่างเด้อจ้ะ ใบใหม่ก็หลายเนาะ
ครับ
ใบตองก็หลายจ้ะ เห็ดแดงห่มย่างเนาะ
ครับ
ดอกหนึ่งเนาะ
ครับ
ห่างๆจ้ะ จุ่มหนึ่ง บานหนึ่ง ใบตองนาเห็นเนาะ
ครับ
ใบตองนาขากระยะเอาจ้ะ บุเคลียกับบ่เห็นเนาะบ่าว
แม่นครับผม
ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ พกไว้คือเก่า เพิ่นเหยียบเนาะ
ครับ สองดอกครับผม
บานเนาะ
ครับ
เอาแต่ดอกเอาได้เนาะ ตัวนี้เหลือง ทองขาวเอาได้ แกง เป็นเถา เถา
สองดอกครับผมเฮ็ดหยังนี่
เห็ดแดง
เห็ดแดง
เห็ดแดงห่มย่าง
สามดอก
ตัวนี้เปื่อยแล้ว เท่า เห็ดแดงวงแหวนจ้ะ
หมู่หนึ่งเนาะ
จ้ะ
ดอกสำนีพอดีแกงเนาะ
จ้ะ แกงแสบจ้ะ ดอกน้อยๆนี่สิหวานเนาะ
แม่นครับผม แซ่บแซ่บ
ใส่สมติ๋วหลายๆสมอำลำ เห็ดแดงห่มย่างจ้ะ ดอกหน่อยนี่แกงนู้ยสุดยอดจ้ะพี่น้อง
อีกสองดอก โอ้สามสาม สี่ เหยียบด้วยนั่น
ไม่ตองหนาเนาะ ตัวนี้เป็นออกสีแล้วเนาะ
ครับ
มีหลายแบบเด้อจ้ะเห็ดแดงห่มยาง สีแดงก็มีเนาะ สีมันหมางลาลาคือเห็ดข้าวดินนี่ก็มีจ้ะ บ่เห็นเด้ <laughs> ใบตองปกเนาะ
บานแล้วเนาะ
จ้ะ ตัวนี้สีหนึ่งเนาะ
ครับ
จุ่มหน่อย
หมู่หนึ่งครับผม
ดอกหน่อยเนาะ
ครับ ดอกพอดีแกง
พอดีแกงแสบ จุ่มคือข้าวดินเนาะ
แม่น กอแดงครับผม
กอแดงแกงหวานเนาะ
แม่นครับผม
อุ้ยหัก
ดอกงามๆเลยครับ
หักปุปุเลย
นี่ดอกนึงครับผม
ห่มนี่หลายดอกอยู่เนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าอยู่ห่างกันจ้ะ
ดอกน้อยก็นั่น
เอาดอกน้อยก่อน
ครับ สองดอก
สองดอก อู้ยดอกนี้งามมั้งเนาะ
ครับ
ตุปุเลยจ้ะ เอาดอกบานดอกนี้
อู้ดอกบานแล้วครับนี่
ดอกบานเนาะ หักขาปุปุเลย พี่มาเอาข้างพี่ก่อน อู้ขีนเลย ปุปุเลยจ้า โอ้ย
แกงหวานแกงแสบด้วยครับ
แกงน้ำแดงใจวายแซ่บๆจ้ะ ดอกน้อย แดงดีเก็บมวนเนาะ
ว้าดอกนั้นงามเนาะ
อุ้ย
มาเบิ่งแหน่สาวนะ
พูด
เบิ่งงามเลยเนาะ
แดงแดงงามแห้งเดี๋ยวปกไว้ก่อน ปกไว้ เอาเอาดอกนี้เอาดอกนี้ อุ้ยพูดนะ มีแต่อุ้ยกับอุ้ยเอ้า หมู่บ้านเก็บเห็ดผึ่งแดงมื้อนี้มาเก็บเห็ดแดงกอกับเห็ดองค์นกเนาะ
ครับผม
จ้ะ คมเดียวเด้อจ้ะนี่ได้ต้องหลายดอกเนาะ
ครับ
อุ้ยพุ่น
ใช่
โอ้
พอแล้วครับผม
อุ้ยเห็ดองค์นกเนาะ
แม่นี่ผม
อุ้ยขา <laughs> จ้ะ
หมูใหญ่เนาะ
บ่เคลียร์ก็บ่เห็นเด้อจ้ะขออนุญาตหน่อยนึงเนาะ
ครับผม
ขออนุญาตเอาใบตองออกนิดนึงจ้ะ เพราะว่า ใบตองเพิ่นหนาแห้ง ก็สิปกไว้คือเก่าจ้ะ เก็บแล้วก็ปกไว้คือเก่าเนาะ
ครับ
สิเอาจังซี่ โอ้ยสิ่งนี้บานเบิด เอาอีกตาหนึ่งก่อน ใส่ดอกบานมา
บานแล้วเนาะ
จ้ะ อ่า อุ้ย ขา ดอกบานสิใส่อีกตาหนึ่งเนาะ
ครับ
ขออนุญาตที่เข้าไปเลยแล้วมัน พูด อุ้ยคันแม่นมาเมื่อวานเมื่อก่อนมาบ่าย
พอดีเนาะ
จ้ะ แต่ว่ายังแข็งอยู่ แกงแซ่บแกงหวานจ้ะ คือกันละจ้ะกับเห็ดแดงกอเนาะ
แม่นครับผม
เห็ดองค์คือ แม่นเบิดเด้อ นี่มันโลม โอ้ย ว่าแต่บ่ออกบ่ได้มาเบิ่ง เฒ่าเบิดบานเบิด
มีแต่ดอกงามๆเลยเนาะ
จ้ะ
ดอกจุ่มดอกบาน
เหลือกระหลาย
เจ็ดยังก่อนนี่
เห็ดองค์นก
สายพันธุ์ใหญ่เนาะ
จ้ะ
ดอกใหญ่ดิ แกงแซ่บแกงแซ่บแกงหวาน
บ่ได้ อุ้ยขายาวๆเลย
สองดอกงามๆครับผม
ออกสีเลยเนาะตัวนี้
ครับ ดอกบานเนาะ
จ้ะได้ปะ
ได้ปะ แต่ว่าขามันยังแข็งอยู่ดีแหละเนาะ
ขามันยังแข็งอยู่ มัน พลอยไว้ไวเลยเห็ดอง เอาพี่ก่อนนะ สินั่งไปเลยเด้อมัน ผ่านไปเลยแล้ว อุ้ย ปาด ขายาวๆเลยจ้ะ แกงแซ่บแกงหวานเด้อจ้ะอุ้ย
แบบงามเลยเนาะ
จ้ะ อุ้ย มีแต่ปุ๋ยกับอุ้ยเด้อจ้ะ <laughs> โมโมโหคำสิเว้าเนาะ
ครับผม
ม่วนคักจ้ะ ปาด
ดอกสวยๆงามๆเลยเนาะ
จ้ะ
ที่ดอกนี้อู้ แต่ตอนซ้อนนี่พี่น้อง
ขายาวขนาด พูน <laughs> ขายาวๆเนาะ
นี่ดอกนึงดอกนึง ว้ามันนี่ถือว่าหมานเนาะ
จ้ะ มันเป็นเห็ดองค์นกเนาะ
แม่นครับผม
พี่ เอาพี่ก่อน อุ้ย
เอามาสองตาด้วยครับมัน
ตาก็ใหญ่อยู่เนาะ
แม่นครับ
เต็มตาใหญ่นี่ก็ไข่อยู่ ตัวนี้สิใส่ดอกบานจ้ะ
แม่นครับ
ตัวนี้จุ่ม
ตัวนี้จูมเนาะ
จ้ะ โอ้ยจุ่มงามๆจ้ะ เคลียร์แล้วก็ปกไว้เปิดเอาก็ปกไว้คือเก่าเนาะ
ครับ
เพิ่นบ่เปิดก็บ่เห็นจ้ะเพราะว่าเพิ่นอยู่ใต้ใบตองจ้ะ ย่างเร็วก็ยันเหยียบเนาะบ่าว
แม่นครับผม
เพราะว่าเพิ่นกำลังออก อุ้ยป้าดขา อืม
สองดอกกู
อุ้ยปู ขาอ่อนซ้อนขาเพิ่นเนาะ
ครับ ดอกจุ่มๆงามๆเลยเนาะ
จ้ะ
มาดีดอกนึงนั่นตั้งใจ เออ
อุ้ย แกงแซ่บแกงหวานเลยนี่
เมื่อไหร่ว่าทั้งบน
ย่างสิ บ่เหยียบไปเรื่อยๆเด้ พูด พูด เห็นบ่
ดอกน้อยในมือน่ะตั้งแต่
เนาะเอาปกไว้ บ่เอา ไปเก็บมืออื่น
สองดอกเนาะ
จ้ะตัวนี้บานเนาะ
ครับ สิเต็มตาแล้วครับพี่น้อง ดอกพอดีแกงเนาะ
จ้ะ เป็นปกไว้
ดูกันละ
นี่บ่
แม่น พี่สาวนะ
ก็ดอกลองลองบ่ อุ้ย สวยๆเลยนี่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  อุ้ย จะเป็นดอกงามคักเด้ อุ้ยจุ่มนี่เนาะ
จุ่มใหญ่ๆขายาวๆ
จ้ะ ดอกพอดีแกงเลย อู้ขา ป้าดยังเป็นก่อน
น่าทุ่มเหรอ
หึ
บ้านโป๊กเหรอ
ใช่
อ่ะ นั่นละนั่นละทั้งนั้นเออ
ที่ใส่ โอ้นี่ นี่ นอนอักหลาก อู้ย อืม อู้ ได้บ่ บานเนาะ
แม่นครับผม
ห่มนี่บาน ยังแข็งอยู่เลย แข็งดี ตกก็ยังบ่หมุน ตูม นี่เอาดอกนึง เก็บดอกบานก่อนเนาะ
ครับ
ดอกบานนี่พลอยพลอย อืม ตัวนี้
ดอกจูมมัน
จุ่มมันขอขอ กินคนละครึ่ง <laughs> มีบ่ โอ้ยตัวนี้มันเนาะ
อืมตรงนี้ สามดอกงามๆครับผม บานเนาะ
จ้ะ โอ้ย
ได้บ่
ได้อยู่มันแข็งดีอยู่ งามอยู่ แต่เพิ่นแตกเร็วๆเนาะ อุ้ยยังปาดขาจวบๆอยู่ ตัวนี้มุน มุนบ่เอาไว้เฮ็ดเสื้อ
แม่นอยู่ดอกนึง จุ่มหนึ่ง มีแต่ดอกงามๆเนาะ
จ้ะ
แกงแซ่บๆเลยครับผม ปุ่นดอกก่อน ทั้งบานทั้งจูมอยู่นำกันเลย
เอาดอกจูมก่อน บานนี้สิได้บ่ ได้อยู่นะ ดอกหน่อย อืมทั้งดอกใหญ่ดอกน้อยเนาะ
ครับ
อยู่นำกัน อืมหลายดอกเป็น
กอแดงครับผม
กอแดงเนาะ จ้าก็หอดเวลาเดินทางกลับบ้านจ้าสรุปยอดได้ยอดหมานจ้า มื้อนี้สาวนางได้เดินทางเข้าป่าทั้งป่าบ้านน้องมิกจ้ามื้อนี้ก็ถือเป็นเห็ดหมานเป็นเห็ดแดงกอเนาะ เห็ดองนกจ้า เห็ดแดงป่ายางนาจ้า มื้อนี้สาวนางกับเขาสองไม้จ้าเขาทางป่ายางนาน้ำจ้า กับเขาทางป่าซี่ป่ากอจ้ะกระมันเป็นเห็ดองนกเห็ดกอแดงจ้ะ เอาละจ้าถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกับสองรอปลากับสาวนางในเด้อจ้ะ สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจจ้ะทุกการติดตามทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายสาวนางขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า